สวัสดีครับ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ท่านคณาจารย์ที่เคารพ กระผมบวรศักดิ์ อุวรรณโณในฐานะเลขาธิการ สถาบันพลังจิตตานุภาพ ของพระพรหมมงคลญาณพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินทโล ใครจะขอกราบเรียน ชี้แจงเรื่อง ประโยชน์ของการทำสมาธิ ในโครงการสมาธิพัฒนาปัญญาเด็กไทย ให้ท่านผู้อำนวยการ และ ท่านอาจารย์ทั้งหลาย ได้นำไปพิจารณาเพื่อ นำหลักสูตรสมาธิพัฒนาปัญญาเด็กไทยเข้าสู่การ เอ่อ เรียนการสอนในโรงเรียนนะครับ ความจริง เรื่องสมาธิเนี่ย จะเห็นได้ว่า เป็นหลักการที่สำคัญ ในทางศาสนาพุทธ ก็จริงอยู่ ถ้าเป็นของฆราวาสนั้นท่านก็บอกว่าไตรสิกขาคือ ทานศีลภาวนา ถ้าเป็นของพระภิกษุ ท่านก็บอกว่าศีลสมาธิปัญญา จะเห็นได้ว่าองค์ประกอบสำคัญก็คือเรื่อง ภาวนากับสมาธิเนี่ยคือเรื่องเดียวกัน แล้วก็สมาธินั้นนะ เป็น สัมมาสมาธิอยู่ในข้อแปดของ มรรคมีองค์แปด นี่พูดสำหรับคนที่ เอ่อเป็นพุทธศาสนิก แต่ถ้าโรงเรียนใดไม่ใช่พุทธศาสนิก การทำสมาธิก็ไม่ใช่เรื่องของศาสนาพุทธอย่างเดียว ก็เป็นเรื่องที่มีมาก่อนพุทธกาล ศาสนาพราหมณ์ก็มี พระพุทธเจ้าเนี่ยไปเรียนวิชาสมาธิจากอาราลดาบสอุทกดาบส ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าสมาธิไม่ใช่เรื่องเฉพาะของศาสนาพุทธ แล้วในศาสนาอิสลาม การให้ละหมาด วันละห้าครั้งเป็นอย่างน้อยนั่นนะคือการ ฝึกสมาธิให้เข้าถึงพระผู้เป็นเจ้าแบบหนึ่ง ในศาสนาคริสต์ก็มีเหมือนกันที่เขาเรียกว่าเข้าเงียบ เพราะฉะนั้นการทำสมาธินั้นน่ะ จึงเป็นเรื่องสากลไม่ใช่เรื่องพระพุทธศาสนาแต่เพียงอย่างเดียว ด้วยเหตุที่ว่าสมาธิมีประโยชน์มากมาย ทั้งต่อตนเอง ต่อครอบครัวและต่อสังคม ท่านผู้อำนวยการท่านคณาจารย์ครับ มนุษย์เราเนี่ยมีอยู่สองส่วนเท่านั้นแหละคือกายกับจิต กายนั้น ถ้านั่ง อยู่เฉยๆ ก็จะอ้วน ก็จะมีโรค สภาพของกายนั้นธรรมชาติมันอยู่เฉยอยู่แล้ว ถ้าจะให้มีกำลังกายต้องออกกำลังกายคือวิ่ง คือ ออกกำลังกายเป็นแอโรบิก กายจึงจะมีกำลังกาย เพราะกายธรรมชาติมันอยู่นิ่ง ต้องให้มันเคลื่อนไหวถึงจะมีกำลัง แต่จิตโดยสภาพจิตมนุษย์ทุกคนทั้งของผมของท่านผู้อำนวยการของคณาจารย์เนี่ย มันเคลื่อนไหวตลอดเวลาและเคลื่อนที่เร็ว อยู่ตรงนี้จิตอาจจะวิ่งไปอยู่ที่จังหวัดอื่น หรือไปอยู่ในประเทศอื่น หรือไปคิดถึงดวงจันทร์เลยก็ได้ แล้วมันก็เคลื่อนไหวตลอดเวลา พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า จิตมีสภาวะของการเคลื่อนไหว ซึ่งทำให้ไม่มีกำลัง การที่จะทำให้จิตมีกำลัง มีทางเดียวเท่านั้นคือต้องทำตรงกันข้ามกับสภาพของเขา คือต้องทำให้จิตหยุดนิ่ง นิ่งเป็นสมาธิ จึงได้ชื่อว่าเป็นการสร้างพลังจิต ทีนี้การสร้างพลังจิตนั้นน่ะ เมื่อ พลังจิตเกิดขึ้นมากๆ ก็จะส่งผลต่อกายและต่อพฤติกรรม ผลการศึกษาของฝรั่งเป็นอันมาก โดยเฉพาะในหนังสือเรื่อง Buddha's Brain พบว่ามนุษย์เราเนี่ยมีสมองที่เต็มไปด้วย กลีบสมอง เยอะมากมาย เพื่อให้บันทึก สิ่งที่เรียกว่า threat คือภัยคุกคาม เราจะได้เอาตัวรอดได้ มนุษย์จึงเป็นสัตว์ที่เอาตัวรอดได้เก่ง แต่สมองมนุษย์นั้นเตรียมไว้เพื่อพร้อมบันทึก ภัยคุกคามหรือทุกข์ เพราะฉะนั้นคนเราจึงจะไม่มีความสุข เมื่อไม่มีความสุขก็จะเกิดภาวะเครียด บางคนเกิดภาวะที่เรียกว่าไบโพล่า เดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็ร้าย ซึ่งวัยรุ่นสมัยใหม่ เด็กสมัยใหม่นี่เป็นกันมาก วิธีที่จะทำให้ สภาพจิต กลับไปสู่สภาวะที่ ไม่มีความเครียดเนี่ยก็คือฝึกสมาธิ ในหนังสือเรื่อง Buddha's Brain นั้นพูดชัดว่าการฝึกสมาธิบ่อยๆ จะเปลี่ยนรูปสมอง และจะลดไอ้รอยหยักในสมองลง ความสุขจะเกิดขึ้น เมื่อความสุขจะเกิดขึ้น เพราะฝึกสมาธิเป็นเวลานาน รูปสมองเปลี่ยน พฤติกรรมก็จะเปลี่ยน จากคนก้าวร้าวก็กลายเป็นคนสุขุมลุ่มลึก จากคนไม่มีสมาธิ ก็จะเป็นคนที่ทำอะไรอย่างมีสมาธิ จากคนที่จำอะไรไม่ค่อยได้ ลืมเพราะไม่มีสติไม่มีสมาธิ ก็จะเป็นคนที่มีความจำดี แล้วนอกจากนั้นประโยชน์ของสมาธิยังมีผลต่อสุขภาพของร่างกายด้วย คนที่ทำสมาธิบ่อยๆ จะเห็นได้ว่าผิวพรรณผ่องใสไม่ต้องไปทำหน้าเด้ง หลักนี้อยู่ในพระสูตรของศาสนาพุทธเลยนะครับว่า เคยมีผู้ไปถามพระพุทธองค์ว่าเหตุใด พระพุทธองค์กับพระสาวกนั้น ผิวพรรณจึงผ่องใสนัก ท่านก็ตอบชัดเจนว่า เพราะตถาคตอยู่ในอานาปานสติ คือท่านทำสมาธิอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้น สมาธิจึงส่งผลให้ร่างกาย คือการไหลเวียนของโลหิตเป็นไปเป็นไปได้ด้วยดี เมื่อร่างกายสงบการไหลเวียนโลหิตเป็นไปได้ด้วยดี หน้าตาผิวพรรณก็จะผ่องใส มันจะส่งไปผลไปถึงจิตใจ ทำให้โรคต่างๆที่เกิดขึ้นจากความเครียด จากความกังวลจากความทุกข์หายไป เช่นโรคไบโพล่า ที่เรียกว่าบ้องซึมเศร้า ถึงเวลาบ้องขึ้นมาก็ทำอะไรใหญ่เลย ซึมเศร้าขึ้นมาก็จะกรีดแขนตัวเองนี่ก็จะไม่มี แล้วก็จะทำให้ โรคอื่นเช่นโรคนอนไม่หลับ อย่างนี้เป็นต้นหายไป ที่สำคัญคือสมาธินั้นเมื่อฝึกทุกวัน วันละครึ่งชั่วโมงเป็นอย่างน้อยโดยการเดินจงกรม ครึ่งชั่วโมง ทำสมาธิครึ่งชั่วโมง ถ้าทำอย่างนี้ได้ทุกวัน ท่านจะเห็นผลครับภายในหนึ่งปีเนี่ย พฤติกรรมคนจะเปลี่ยน เปลี่ยนยังไง อันที่หนึ่งความจำดีขึ้น อันที่สองไม่กล้าทำบาปไม่กล้าทำผิด อันที่สาม พฤติกรรมความก้าวร้าวที่เคยมีอยู่ จะค่อยๆเบาลง อันที่สี่ โทสะร้าย ก็จะลดลง อันที่ห้าวาจาที่เคยเชือดเฉือน เคย ใช้คำรุนแรง ก็จะหายไป นี่คือ สิ่งที่จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น สมาธิพัฒนาปัญญาเด็กไทยชื่อก็บอกอยู่ในตัวแล้วว่า จะต้องมีสมาธิเสียก่อน จึงจะมีปัญญา พระพุทธองค์ท่านถึง เรียงไตรสิกขาพระภิกษุ เอาไว้ว่าต้องมีศีลเป็นเบื้องต้น ต้องมีสมาธิเป็นท่ามกลางแล้วก็ต้องมีปัญญาเป็นที่สุด ถ้าโรงเรียนเอา สมาธิเข้าไปสอนเนี่ย นักเรียนจะเปลี่ยนพฤติกรรม นักเรียนที่มีปัญหาทางบ้าน ก็จะแก้ปัญหานั้นได้นักเรียนจะมีความรับผิดชอบ นักเรียนจะตั้งใจเรียนมีสมาธิ เรียนอะไรก็เข้าใจได้ง่าย จึงเป็น เป็นประโยชน์ ทั้งกับผู้เรียนคือตัวนักเรียนเอง เป็นประโยชน์กับโรงเรียนเพราะสามารถทำให้นักเรียน อยู่ในความสงบ นักเรียนมีผลการเรียนที่ดี โรงเรียนก็จะได้รับการ ยอมรับยกย่องเชิดชู การสอนสมาธินั้น เป็นสิ่งซึ่ง สำคัญมากในเวลานี้ในประเทศตะวันตก หลายแห่ง ต้องเข้าคิวกันลงทะเบียน และต้องเสียเงินเรียน แต่ในประเทศไทยนั้น สถาบันพลังจิตตานุภาพของพระพรหมมงคลญาณพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินทโล ซึ่งเป็นศิษย์ รูปสุดสุดท้ายที่ยังมีชีวิตอยู่ของพระอาจารย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านทำให้โดยไม่คิดราคา แล้วทำให้ อย่างสมบูรณ์แบบ ด้วยเหตุว่า มีคู่มือคือหนังสือตำราให้อ่าน ในขณะเดียวกันพระอาจารย์หลวงพ่อก็อัดเทป ของท่าน ส่งมาให้เป็นเสียงท่านเอง ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า มีครู ที่ เรียนเรื่องสมาธิมาแล้วทำมาแล้ว มาเป็นพี่เลี้ยงคอยกำกับคอยสอน เพราะฉะนั้นภาระของครูบาอาจารย์ในโรงเรียนก็อาจจะลดลง ด้วยเหตุดังนี้แหละครับผมจึงขออนุญาต เรียนเชิญชวน ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน คณาจารย์ และก็นักเรียนทั้งหลาย ได้โปรดหันมาสนใจ โครงการ แล้วก็มาปฏิบัติในโครงการ สมาธิพัฒนาปัญญาเด็กไทย เพื่อประโยชน์ทั้งของตัวนักเรียนเอง ของโรงเรียน ของครูบาอาจารย์ ของบ้านเมืองต่อไป เด็กที่มีสมาธิดีที่มีสติ มั่น จะเป็นคนดี เป็นพลเมืองดี ของครอบครัว ของบ้านเมืองต่อไป ขอบพระคุณครับ